เรื่องนี้เด้อครับ เป็นตำนานเล่าขานกันมาแต่สมัยปู่ย่า ณ หนองน้ำโคกอีเกิ้ง แหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ คืนใดฝนตกใหม่ๆ นี่ โอ้โห กบเขียดอึ่งอ่างออกมาฮ้องกันระงม มันเลยกลายเป็นสมรภูมิแย่งชิงอาหารของเหล่าภูตผี โดยมีสองตัวเต็งคือ ผีเป้าลิ้นยาว เจ้าถิ่นเก่า กับผีโพงจมูกเขียว ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ ผีเป้านี่แกถนัดใช้ลิ้นทิพย์ที่ยาวเป็นวา ตวัดจับเขียดแบบแม่นยำ ส่วนผีโพงแกมีอาวุธลับคือจมูกที่เรืองแสงสีเขียวได้ ใช้เป็นไฟฉายส่องหาเหยื่อ คืนนั้นสองผีตัวท็อปลงพื้นที่พร้อมกันครับ ศึกชิงเขียดเลยบังเกิด ผีโพงใช้จมูกส่องไฟไปเจอเขียดขาคำตัวบักใหญ่ แกกำลังสิโพ่งไปงับ ทันใดนั้นมีลิ้นยาวๆ ตวัดมาจากในพุ่มไม้ ชึบ เอาเขียดไปกินต่อหน้าต่อตา ผีเป้านั่นเอง <laughs> โอ้โห ผีโพงโมโหคัก ยกที่สอง ผีเป้าเห็นเขียดกำลังสิกระโดดลงน้ำ แกเตรียมสิแลบลิ้น ผีโพงเอาคืนครับ แกเปิดไฟจมูกแกแบบไฟสูง แสงเขียวจ้าจ้า แหยงตาผีเป้า ผีเป้าตาพร่า ลิ้นเลยตวัดไปพันกับกอหญ้าแทน <laughs> โอ้โห ทีนี้ก็เลยบ่แย่งเขียดแล้วครับ หันมาสู้กันเอง ผีเป้าตวัดลิ้นฟาดเสียงดังเพี้ยเพี้ย ผีโพงก็ใช้จมูกเป็นเหมือนกระบองไฟ ไล่ฟาดไล่แหยงตา สู้กันจนน้ำในหนองกระจาย เขียดนี่กระโดดหนีกันอลหม่าน <laughs> โอ้โห เขียดนี่หายใจบ่ทัน ขณะที่สองผีกำลังสู้กันอย่างเมามัน โดยที่พวกแกบ่ฮู้เลยว่า มีอ้ายแสง มือฉมังคันการส่องเขียด ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นล่ะ แกย่องมาตั้งแต่ตอนใดก็บ่ฮู้ <laughs> อ้ายแสงแกเห็นผีสองโตสู้กัน แกเลยยิ้มมุมปาก แล้วก็ค่อยๆ ย่องไปจับเขียดที่กำลังแตกตื่นทีละโตสองโต ใส่ข้องแกจนเต็ม แล้วแกก็ค่อยๆ ย่องกลับบ้านไปอย่างเงียบๆ <laughs> โอ้โห พอผีเป้ากับผีโพงสู้กันจนเมื่อย หันมาอีกที เอ้า เขียดข้อยหายไปไสเบิดวะ ได้แต่มองหน้ากันตาปริบๆ อดกินเบิดคู่ <laughs> โอ้โห นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้ฮู้ว่า มัวแต่ทะเลาะกัน แย่งชิงกัน สุดท้ายก็อาจสิมีมือที่สามมาคว้าพุงปลา เอ้ย คว้าเขียดไปกินเบิด ฉะนั้นจงสามัคคีกันไว้เด้อครับ